New MG ZS
ออกรถง่าย
ผ่อนถูก
ออกรถได้จริง
ที่ เอ็ม จีชอยละวันค่ะ
จริง
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกว่า MG ชอยละวันนะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษกับลูกค้า New MG ZS โปรโมชั่นดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน นิดๆ ซึ่งเรามี สอง ทางเลือกแนะนำให้กับลูกค้า
ทางเลือกที่ หนึ่ง ผู้ซื้อมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สามารถซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องใช้คนค้ำได้ที่ MG ชอยละวันค่ะ
ทางเลือกที่ สองสำหรับผู้ซื้อที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ต้นๆ สามารถซื้อร่วมกัน สอง คน โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำได้ค่ะ และยังมีของแถมมากกว่า สามสิบห้า รายการ ที่ลูกค้าจะได้รับจาก MG ช.เอราวัณของเราค่ะ
ลูกว่าขอย้ำนะคะ New MG ZS ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน นิดๆ ออกรถได้จริงแน่นอนค่ะ
L ขอย้ำค่ะ ผู้ซื้อมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สามารถซื้อคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ
น้องนนนี่ขอย้ำกับผู้ซื้อที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ต้นๆ สามารถซื้อร่วมกัน สอง คน โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำเช่นเดียวกันค่ะ และยังมีของแถมมากกว่าอีก สามสิบห้า รายการ ที่คุณลูกค้าจะได้รับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน นิดๆ กับ New MG ZS สามารถทักหาพวกเรา สาม คนได้เช่นเดียวกัน ด้วยรางวัลการันตีโชว์รูม MG กลุ่มผู้จำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งและยอดขายอันดับหนึ่งของภูมิภาคค่ะ